เอฟ ซี แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจกันรัวสำหรับแม่พญาสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่ปิยะพรเมืองยโส เมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาออกมาประกาศให้ผ่านขออนุญาตลางานลางานว่าสั่น
ครับ อืม
อ้าวแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาบาลคนโกสุริโยบ้านทามิตะโกไปหนาโกไปหนาอย่างเดียวพี่น้อง
อ่ะนี่แหละเพิ่นว่าอโรคยาปรมาลาภาพยพานความไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าช่วงนี้คนบ่สำบายหลายเพคำผานแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ อืม อืม
บาดที่นี่เกิดอะไรขึ้นแม่ปิยะพรเมืองยโส เอฟ ซี แฟนคลับแห่คอมเมนต์กันรัวๆขอให้หายไวๆขอให้หายไวๆพยพาน
ครับ
ดูแลรักษาสุขภาพสืบเนื่องมาจากนี่ล่ะเพิ่นได้ออกมาโพสต์เมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาพี่น้องขออนุญาตลางานพักกายดูแลสุขภาพก่อนเด้อจ้าเพิ่นว่า
อืม
หลังจากอาการไอเสียงแหบเป็นมาตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมจนตอนนี้ยังบ่หายทำงานลำบากร่างกายบ่เต็มร้อยพบหมอดูแลร่างกายใช้มานานเครื่องยนต์ยังต้องชำรุดคนกับบ่ต่างกันสุขภาพดีไม่มีขายเป็นกำลังใจแน่เด้อจ้าเพิ่นว่า
ครับ
แล้วกับโพสต์รูปภาพนี่ล่ะแม่พญามาในชุดสีแดงจึ้งคืงพญาคำผาน
ครับ
บาทที่นี่ เอฟ ซี แฟนคลับเพื่อนพ้องน้องพี่ลูกๆเต่าๆนี่ล่ะศิลปินในองค์กรหนึ่งสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองกับเขามาส่งกำลังใจกันหลายๆอ่าหายไวๆเด้อแม่พะนะหนูบ่มีคนเอิ้นลงรถบัสค่ะเพิ่นว่า
อืม
อ่าขอให้หายไวๆนะคะหลายๆคนเขามาส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังใดพยาผาน
ครับ อืมเอา
บาทที่นี่มือแรงนี่แม่นบ่
ครับ
ช่วงนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นไปออนทั่วทางภาคกลางเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่
อืม
ยี่สิบสี่มกราคมกะถือโอกาสช่วงนี้ล่างานสำหรับแม่พญาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟซี
อืม
แฟนคลับผู้ใดไปเบิ่งการแสดงแล้วบ่เห็นเพิ่นก็อย่าสะพึงตกอกตกใจบ่ทันได้ไปไสแต่ว่าขอพักกายดูแลใจก่อนว่าซั่นเถาะหายดีแล้วก็กลับมาคือเก่าขอให้หายไวๆ
ครับ อืม อืม
บาดที่นี่พญาคำผาน
ครับ
ข่อยเลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนไปข่อยไปสะดุดอยู่กับคลิปนึงข่อยหัวตั้งแต่เห็นพี่น้องเอ้ยเกิดอีหยังขึ้นแม่พญาขึ้นไปล่ำเสียงบ่มีเสียงแหบเสียงแหงพญาผาน
ครับ
ขอให้ลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงล่ำซอยแม่แน่เด้อพะนะโดนโดนเฮาจังสิเห็นน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงออกมาล่ำป๊าดพญาผาน
เออ
ข่อยค้นหัวลูก
อืม เป็นหยัง
ร้องร้องเพลงว่าม่วนแล้วแม่นบ่บัดก่อนล่ำแม่พญาผาน
เออ คนคิงลูกอย่าเว้าหลายหน่อย
คนคิงลูก
เออ ให้พี่น้องไปฟังนำได้บ่
เอาอยากฟังบ่
โอ้ก็อยากฟังอยู่ล่ะเนาะ
เอาว่าสิเก็บไว้ถ้าฟังผู้เดียวมันบ่แม่นตัวนี้พญาผานเอาอยากฟังก็ฟังพี่น้อง
อืม อืม
เดี๋ยวขออนุญาตเนาะผู้ไกล
อืม
เสียงดีเนาะแม่พญาก็เสียงดีพญาผาน
อืม เอาแม่พญาเสียงดีตัว
อืมขนาดว่าเสียงเพิ่นแหบด้วยนี่
โอ้โห
ว้าขนคิงลุก
อืม
ป๊าดถึงส่งให้ผ่าน
ครับ
อันนี้เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยเด้
อืม
พ่อตั้งแต่เห็นอ่าแม่ปีเนาะเพิ่นบ่สำบายจังซี่แหมแม่บอกว่าลำซอยแม่แน่จังซี่แหมโอ้โหอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสุดยอดอีหลีพยาผาน
อืม ครับ
เอานี่ล่ะเพิ่นจังว่าบอสน้อยบอสน้อยทำได้ทุกสถานการณ์
อืม
แม่นบ่เอาเป็นจังได๋พยคำผาน
โอ้ยกะส่งกำลังใจแม่ปิยพรนำเด้อ
ค่ะ
เออสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือสิฮู้จักกันเป็นอย่างดีเออก็คือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
ในวงอีกผู้หนึ่งพี่น้องที่ว่ากันว่าคอยให้คำแนะนำ
อืม
เอ่อกับลูกกับเต้าเออบ่ว่าสิเป็นศิลปินเจนใหม่หรือแม้กระทั่งเอ่อศิลปินรุ่นใหม่ๆที่เอ่อสิว่าได้เข้าไปอยู่ในวงจังซี่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นหัดสอนลำหรือว่าการทำตัวว่างโตจังสันจังสี่ทุกอย่างนั่นล่ะเอ่อเบิ่งลูกเบิ่งเต้า
อืม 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 คอย คอยให้คำแนะนำคอยให้กำลังใจเวลาผู้นั้นผู้นี้มีปัญหาเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
ตุ่มเอาลูกตุ่มเอาเต้านี่ล่ะสำหรับแม่ปิยะพรเมืองยโสเป็นแม่พญาพญาคำผาน
เป็นแม่พญาพร้อม
เป็นแม่พญา <laughs> โอ้เป็นแม่
<laughs> ตอนนี้มีหลาน
ตอนนี้มีหลานแม่นบ่
เออกำลังน่ารักเลยทีเดียวเป็นตาสั่งคืออย่างน้องโปเต้น้องโปเต้
เออ น้องโปเต้
เออกลับไปบ้านกะสิกะสิอันนี้อยู่ดอก
สิได้พักผ่อนบ่ล่ะแม่นบ่สิไปคือสิไปเลี้ยงหลานอีกเนาะ
แม่ ก็เลี้ยงหลานแต่ว่าก็มีความสุขเด้
เอา ก็มีความสุขได้อยู่กับลูกกับเต้ากับหลานแม่นบ่เอา
ก็เลี้ยงหลานซื่อๆใครอยู่เด้ หดพักพร้อมพุ่นแล้ว
หดพักพร้อม
<laughs> ลูกไผ่เพิ่นแห่งดูอยู่เอ้าก็ส่งกำลังใจนี่ล่ะสิ่งที่อ่าหลายๆคนย่านพี่น้องสำหรับศิลปินหมอลองหมอลำ
อืม อืม
คือสิเป็นอาการเดียวกันบัดเลยนั่นก็คือเสียง
อืม
เออแล้วมันกะสิวางได้ล่ะอยู่กับฝุ่นควันเอ่อสโมกกิ้งต่างๆนานาพี่น้องเอออันนี้บ่ทันได้รวมพวกควันบุหลงบุหรี่ที่ว่ากันว่ามันต้องได้รับอยู่แล้วอืมจังซี่แหมเออแล้วก็ฝุ่นดินเนาะ
อืม อืม อืม
ส่วนใหญ่เลยก็คือเห็นเห็นศิลปินเป็นนี่ก็คือเจ็บคอเออแล้วก็เกี่ยวกับปอดเออไปหาหมอ
อืม เกี่ยวกับไอเกี่ยวกับเสียงแหบ
เช็ค อาการเบิ่งนำ
เสียงแห้งนี่ถือว่าเป็นปัญหาหลักของหมอร้องหมอลำเลย
อืม
แล้วก็มันหลีกเลี่ยงบ่ได้พี่ผาน
อืม
ฝุ่นละอองด้านหน้าเวที ควันบุหรี่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม สเปรย์ฉีดผม
อ่าสเปรย์ฉีดผมอิหยังต่างๆนานานี่ล่ะ
อืม
แล้วบางคนพอแต่ได้ไอแล้วพี่ผาน
อืม
ไอบางคนนี่โอ๊ย เป็นสองเดือนสามเดือนก็บ่เซาเดะ
ไอบ่ลง
ไอบ่ลง
บ่คือ I love you แม่นบ่
เออ บ่คือ I love you
โอ้ยเนาะเอ้าก่อนที่สิประกาศพักเนาะพี่น้องเนาะทางอ่าคุณแม่ปิยพรนี่ก็มีการโพสต์ก่อนหน้านี้
อ้าว ค่ะ
เออมื้อสองมื้อนี่พี่น้อง สิลำอัน อันสอดแจ้งบ่น้อจั่งซี้นะเออบ่แม่นเสียงสิเบิดตั้งแต่เพลงแรกพู้นบ่ก็คือมีอาการมาโดนแล้วล่ะพี่น้องมาหลายมื้อแล้ว
อืม อืม
แต่ว่าอันใดพอเพิ่นอดได้เพิ่นก็อดเอาเออความสู้ของอันแม่ปิยพรเออบ่แม่นว่าส่ำใดส่ำหนึ่งก็สิลาสิลาเด้
อืม อืม
อืมต้องยอมรับอีหลีนี่คือเป็นแบบอย่างให้กับลูกกับเต้าถ้าบ่คักบ่แน่เชื่อโลดว่าบ่หยุดพัก
อืม
แต่ว่าพักก็คือพักพี่น้องกลับมาคือเก่าแม่นบ่ล่ะถือว่าเป็นแม่พญา
อืม อ้าว
อยู่กับวงมาโอ้สุดยอด
สิว่า จั่งใดล่ะ หมอลำถ้าบ่มีเสียงมันก็ไปต่อบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะส่ง
อืม มาฟ้อนซื่อๆเขาบ่ได้ว่าแม่พญาเด้ติ
เออ เอาก็ส่งกำลังใจสำหรับแม่ปิยพรเมืองยโสให้ส่วงให้เซาไวๆ
อืม ครับ
ว่าซั่นเถาะดูแลรักรักษาสุขภาพตัวเอง
อืม
หายวันหายคืน
อืม อืม
เสียงกลับมาดีแล้วก็จั่งว่ากันใหม่ว่าซั่นเถาะนี่ละ
อืม
<coughs> ขนาดเราบ่ได้ไปร้องไปรำให้ผ่าน
อืม
เจออากาศแบบนี้ยามเว็นร้อนยามคืนหนาวพี่น้องเทิงฝุ่นเทิงลมแม่นบ่ช่วงนี้ก็แฮ่งอัน
อืม อืม
อันลมแรงแรง
หลายอันหลายแนว
หลายอันหลายแนวเราก็ยังเป็นขนาดนี้แล้วบัดทีนี้หมอร้องหมอลำทำการแสดงทุกคืนเนาะพี่น้องเนาะเจออากาศร้อน
อืม อืม
เจออากาศเย็น เจออากาศหนาวจั่งซี้
อืม
ร่างกายมันก็บ่แม่นหุ่นยนต์คืออีแม่เพิ่นว่านั่นล่ะพยาพาน
ปรับตัวบ่ทัน
มันปรับตัวบ่ทันมันรับบ่ไหวว่าซั่นเถาะการใช้งานมาอ่าหลายปีแล้ว
อืม อืม
บาดที่นี่ก็เป็นจั่งใดล่ะสะสมมื้อนั้นมื้อนี้มื้อนี้มื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะจนว่านี่ล่ะล่าสุดก็จั่งได้ออกมา
ครับ
ขอลางานชั่วคราวว่าซั่นเถาะบ่ได้ไปไสพี่น้อง
อืม
ลางาน
เมียบ้าน <laughs> เออ
อ่ากลับบ้าน ดูแลสุขภาพตัวเองแม่นบ่
ครับอืม
อ้าวจั่งซั่นตัวพยาผาน
ครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวเนาะพี่น้องเนาะเอามาบอกสู่พี่สู่น้องฟังพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ